Laro tayo! 1, 0 tayo! 2, sali kayo! 3, 4, Pamela 1, Pamela Mela 1, Pamela 2, Pamela Mela 2, Pamela 3, Pamela Mela 3, Pamela 4, Pamela Mela 4.
Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, kumembot ng ganito. Pamela 3, parang
เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> เจ็บคอนิดนึงเนี่ยอาจจะเสียงแหบนิดหน่อยนะ มาพอละ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอ น่ารัก
โอ๊ย บอกขนส่งด้วยนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ เลิกส่งได้แล้วข้างบ้านอะบ้านไม่ได้อยู่ตรงนั้น โทรมาบ้างก็ได้ ถึงแม้จะส่งโอนอะหลายรอบแล้ว บอกที่ไหนก็ไม่ฟัง บอกให้รู้ไปแล้วนะเจ๊ เอาแล้วเขาไปข้างบ้านมันผิดยังไงอะ โอ้โห ด่าหนูทุกวันเลย สั่งอะไรนักหนา ไปฟ้องแม่อีกต่างหาก เงินก็เงินก็งงมาก แม่ก็ไม่ได้จ่ายให้ละ เป็นไง
จะมีรักดีจะมีรักเดียว ที่จะไม่เหลียวมองคนอื่นใด ถ้าเธอรักจริงฉันก็จริงใจ อยากจะบอกให้รู้ ถ้าเธอหลายใจฉันก็หลายคน ที่จะไม่สนฉันก็จะเจ้าชู้ อยากบอกเธอให้เธอได้รู้ถ้าเธอรัก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มี1ออเดอร์นะคะ ดีใจมากๆ ตัวแทนคนแรกของเดียนะคะ วันนี้มาเติมสต็อกอีก 10 ขวดนะคะทุกคน 10 ขวดแค่ 430 บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้คือ support ค่าส่งให้ตัวแทนนะ ถึงจะ train ไม่เก่งนะคะ แต่ก็พร้อม support ตลอดนะ ขอบคุณที่มาอยู่ทีมเดียวกันนะคะ แล้วน้องก็ยังสั่งชาลอตไปลองด้วยนะตั้ง3กระปุกเลย ใครที่สนใจนะคะ ก็ปัดขวาจิ้มลิงก์มาเลยนะคะ
ก็คงรอกันต่อไป
9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 1
17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่ทรมาน ไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ
พี่คะอันนั้นกี่บาทคะพี่ พี่คะอันนี้กี่บาทคะ พี่คะนั้นเท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะถามจนหมดร้านจ้ะสุดท้ายซื้อไหม ก็ไม่ซื้อจ้าไม่
หวานกว่าลูกอมก็ผมนี่แหละครับ แต่ยังไม่มีคนจับไม่มีคนจอง เป็นคนที่น่ารักแต่ยังไม่มีเจ้าของ อยากให้เธอได้ลอง รับรองจะติดใจ
วันนี้มาแพ็คของส่งอีกแล้วค่ะ ของมาพี่ทรายจัดให้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นออเดอร์ของน้องนัชชานะคะ สำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องสบู่ไพเย็นของเราเหมือนเดิมค่ะ1ก้อนนะคะ และพี่ทรายก็จะมีของแถม2ชิ้นให้แบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ทรายตั้งใจแถมให้มากเลยนะ หลังจากนั้นก็เตรียมปิดกล่องให้สนิทกันค่ะ วันนี้ของน้องส่งเป็นแบบเก็บปลายทางนะคะ เตรียมรับความสวยที่หน้าบ้าน
จะดูออกได้ยังไงเมื่อพัสดุของเราถูกกรีดจากขนส่งหรือไม่คลิกง่ายๆเลยอะเลือกเทปที่ขนส่งไม่มี ซึ่งแต่ละขนส่งจะมีเทปเป็นของตัวเอง และก็เทปใสแล้วก็เทปน้ำตาล สาเหตุที่จะแนะนำให้เอาเทปที่ไม่เหมือนขนส่ง หรือว่าไม่ใช่เทปที่ทั่วไป เพราะเวลาขนส่งกรีดพัสดุเขาจะเอาเทปอย่างอื่นแปะทับ ซึ่งเขาไม่มีเทปแบบเรา นี่คือทริคอย่างหนึ่งเลยที่เราจะดูออกว่าพัสดุเราถูกขนส่งกรีด ปัญหาทุกวันนี้ก็คือส่วนมากของจะหายจากการขนส่งเยอะมาก และอยากจะย้ำเตือนแม่ค้าออนไลน์หรือว่าลูกค้าเวลาสั่งของมานะคะ
เมื่อวานช่วงเย็นจะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งทัก Facebook ป๊อปมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปตอบเนาะน้องทักมาถามว่า ถ้าผมจะขอดูสินค้าเพิ่มเติม ผมจะดูได้ทางไหนครับ เราก็เลยตอบไปว่าตัวเองสะดวก add ไลน์ไหมคะ แล้วเราก็ส่ง ID ไลน์ให้แล้วก็บอก ID ไลน์นี้เลยค่ะเต็งพร้อมสติกเกอร์หัวใจค่ะ ดึกๆไปประมาณเที่ยงคืนประมาณตี 1ก็คือ Facebook เดิมทักมาหาเราว่า เธอเป็นใครทำไมต้องมาเรียกแฟนเขา
ในที่สุดออเดอร์ของไอติมก็ถูก on air เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะไอติมแบบหายไปนานเลยแล้วกว่าจะถึงคิวเธอ นี่ฉันตั้งใจแพ็คให้เธอนะออกอัมมงอัมมี่ฉันเอาให้เธอหมดเลย และฉันก็รักเธอมากด้วย เธอหายไปไหนรู้ไหมฉันรอเธออยู่ที่แม่น้ำทุกวันเลย ฉันไม่เห็นเธอเลย เธอไปไหน ไอติมกลับมารายงานตัวเดี๋ยวนี้ ด่วนเร็วๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอออกมาบ่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามีน้องท่านหนึ่งนะคะ ได้ทักมาขอยืมเงินฟิลนะคะ เป็นจำนวนเงิน 1,200 บาทนะคะ น้องให้โอนเข้า wallet ของน้องนะคะ แล้วบอกว่าอีก 1 ชั่วโมงนะคะ จะโอนคืนให้นะคะ แล้วเราก็อธิบายไปนะคะว่าไม่สามารถให้ยืมเงินได้นะ เพราะปกติแล้วนะคะ ไม่เคยให้ใครยืมเงินเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรก็แล้วแต่คือไม่ค่อยให้ใครได้ยืมเงินจริง ๆนะคะ เนื่องจากว่าเคยตัดเพื่อนกันเรื่องเงินมาแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือน้องนะคะก็ไม่ได้สนิทกับตัวฟิลเองด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ยืมนะคะ จากนั้นนะคะ น้องก็ได้มาต่อว่านะคะ ว่าพี่แม่งไม่มีเงินหวานนู่นนี่นั่นนะคะ คืออยากจะบอกงี้ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ไม่มีเงินค่ะ ก็ไม่ต้องมาขอยืมกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ล่าสุดนะคะวันนี้นะคะดิฉันอารมณ์ดีหนึ่งวันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนัทจะกลับมาทำคลิปแพ็คของจีบลูกค้าให้ทุกคนดูกันค่ะนัทเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องคิดถึงการแพ็คของจีบลูกค้าของนัทแน่ๆเลยค่ะเอ๊ะหรือว่าไม่วะเออช่างมันเถอะจะอยากดูหรือไม่อยากดูก็แล้วแต่ผมกูทำคลิปมาแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะออเดอร์แรกนะคะลูกค้าได้สั่งเป็นนี่เลยนะคะเจลลี่ไฟเบอร์4กล่องนะคะเยลลี่คอลลาเจนเล่งขาวนะคะ5กล่องสำลีโอลิฟ1กล่องนะคะ cleansing นมแพะ1ขวดมุกกระจกขน1ขวดโลชั่นน้ำจูเล่งขาวอีก1กระปุกค่ะบอกเลยว่าคือแบบลูกค้าตุนจุกมากๆซึ่งของแถมก็ตามที่เห็นเลยค่ะใส่แบบลืมบ้านเลขที่ไปเลยเคยบอกพวกเราไปแล้วนะว่าฉันน่ะปากร้ายแต่ว่าใจดีมากจ้าบอกเลยว่าน่ารักสุดๆและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะกล่องนี้นะคะเป็นของลูกค้าประจำกลับมาซื้อซ้ำอีกแล้วนะคะจะเป็น coffee 2ก้อนนานาคอลลี่เซคูจินอีก1 cleansing นมแพะอีก1สำลีโอลิฟอีก1นะคุณแม่ค่ะแล้วก็มีเซตมามะขามแล้วก็ละลายสิวอีก2หลอดด้วยบอกเลยว่าโอ้โหตุนแบบไม่ไหวจ้าในส่วนของของแถมของทางร้านเรานั้นก็เหมือนเดิมเลยนะคะตามสไตล์แม่ค้าคนเดิมคือใส่แบบไม่อั้นแบบลืมบ้านเลขที่อีกแล้ว
ลองมีแฟนดีๆสักคนหนึ่งดิ เราจะรู้ว่าการที่มีใครสักคนถูกตั้งใจรักอย่างดีอ่ะ มันดีแค่ไหนไม่ต้องมานั่งระแวงอ่ะ ชีวิตสดใสขึ้น 300%มันอาจจะมีงอนกันบ้างอ่ะ แต่ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้ต้องหนักใจกันเลยนะ